เริ่มต้นก็คือเรื่องของแม่บ้านทัด ยืมเงินสวัสดิการนะคะ ยืมเงินสวัสดิการ เมื่อผอ.อนุมัติแล้วเนี่ย ก็เข้าบัญชี พอเข้าบัญชีแล้ว ก็ด้วยความที่ แม่บ้านทัดนี่ไม่ใช่ไม่ไว้ใจนะคะกลัวไม่เอาไปใช้หนี้ก็เลยเชิญคณะกรรมการกองทุน เอ่อ คุณน้าสมสาสมสาเนาะเจ้าเนาะ มา มารับเงิน กับยายทัดเพื่อที่จะคืนเงินกองทุนให้พวกเจ้า ให้เจ้าบริหารจัดการเงินกองทุนให้เรา
จ้ะ
ดูแลกันไปเนาะ
จ้ะ
เออก็จังสั่นตัว นี่ล่ะดูแลกันไปเป็นหยังวะติ อยากให้เพราะว่าเงินกองทุน เงินกองทุนหมู่บ้านเนี่ยเป็นเงินรวมเนาะถ้าภาษาบ้านเฮา
จ้ะเงินรวม
เออภาษาเว้าง่ายๆเนาะ บัดนี้ก็เลย ให้มารับ
จ้ะ
ซ้ำให้มารับเอาอยู่นี่
จ้ะ
เพราะว่าซอยกันบริหารจัดการเงิน บางคนนี่เขาเอิ่นว่าบริหารจัดการเงินเก่งเก่ง คือนาซานี่แหละบริหารจัดการเงินเก่ง
จ้ะ
แต่ยายทัดแม่บ้าน ฉันนั่นบริหารจัดการเงินบ่เก่ง
จ้ะ
ใจอ่อนแต่นำผัว
อ่อน
เออเนาะ นั่นแหละ นี่แหละเจ้าใจอ่อนโพดเห็นบ่ล่ะยายทัด ใจอ่อนมันก็ เงินนี่มันต้องใจแข็งเด้ ยืมเพิ่นแล้วต้องคืน นี่ ยืมเพิ่นแล้วต้องคืน ของหลวงก็คืน ของบ่หลวงก็คืน เนี่ยก็เลยย่านว่า ย่านว่า อันบ่ฮอดมือคณะกรรมการหมู่บ้าน ไว้ใจอยู่ดอกทางไว้ใจเนี่ยแต่ว่าอยาก ไว้วางใจให้มันหลายขึ้น
จ้ะ
มันจังสิอุ่นใจ ตัว ก็มาเลยมาซอยกันขอบคุณนาซาหลายๆ
จ้ะ
ขอบคุณนาซาหลายๆค่ะ ที่มาดูแล ซอยกันนี่ล่ะซอยกันคนละไม้ละมือจังสิล่ะเฮาบริหารจัดการซอยกันมีหยังก็เล่าสู่กันฟัง
จักหน่อยก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว
แม่น
แม่น
จักหน่อยก็เฮ็ดงานบ่ได้
หนี้ก็สิบ่หวิดบัด
นั่นแหละล่ะอีกสามปีพุ่นเด้จังสิวิตกองทุนหมู่บ้าน
จั่งสิหวิด
เออยายทัดต้องสู้เด้
ก็คัน เก่งที่สุดจั่งสิหวิดเพราะว่าหนี้ทางนอกก็มี
หลาย
เออหลาย
ก็หาผู้เดียวเนาะ
หาผู้เดียวผู้ผัวมีแต่กินกลับมา
อืม
รับเมียเมียแล้วก็
อืม กินเหล้า
ผู้นี้ก็ไปซื้อ
อืม
มากินนำกันนั่นล่ะ
กินนำกันนั่นล่ะ นั่นแหละนี่ล่ะ เรานี่มัน ยากเด้ อันเป็นผู้อำนวยการ โรงเรียนนี่ ห่วยเป็นตั้งแต่ครูใหญ่มาอันเป็นอาจารย์ใหญ่มาเป็นผู้อำนวยการนี่ กินแอลกอฮอล์นี่คือสิบ่ฮอดสองช้อนโต๊ะดอกข้อย
แม่น
มันจังคล่องตนคล่องใจได้ปานนี้เด้ สิให้มันเมา เพื่อลืม เรื่องราวที่มันร้ายๆน่ะ
เออ
มันบ่ลืมดอก
บอกคือกันอย่ากินหลายยายเอ้ยเฒ่าแล้ว
อืม ก็บอกตลอด